วันนี้มาขอความเมตตาจากอาจารย์ ถ้าเราปฏิบัติสมาธิแล้วถึงจุดที่สงบ หลังจากที่เราสงบแล้วเรามีทางแบบว่าปฏิบัติต่อไปยังไงครับอาจารย์ เราขอความเมตตาครับ
การปฏิบัติสมาธินี่สำคัญมาก เมื่อจิตเราสงบเต็มที่นี่ เราไม่ต้องสงสัยอะไรเลย ให้รักษาจิตตรงนี้ให้สม่ำเสมอ จะเห็นอะไรหรือไม่เห็นอะไรก็ตามให้รู้ รู้ตัวอยู่เสมอ และรักษาอารมณ์นั่นแหละ พอเขามีกำลังเต็มที่ เขาจะเปิดให้เราได้เห็นเอง ในช่วงที่สงบเต็มที่นี่แหละ สิ่งที่ไม่คาดคิดต่างๆมันจะเกิดให้เราได้เห็น อย่างอาตมาจะยกตัวอย่าง ที่เคยได้ประสบพบเจอมา เคยไปปีนั้น สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไปปฏิบัติอยู่บนเขา เรียกว่าเขาไม่ดินนครสวรรค์ ไปถึงก็จะมืดแหละ ก็ไปเก็บกวาดมีกุฏิร้างๆอยู่สามสี่หลัง ก็ไม่ได้ดูหน้าดูหลัง เก็บกวาดเสร็จแล้วก็มันจะมืด ก็ไปสรงน้ำเสร็จแล้วก็กลับมา สวดมนต์ทำวัด แล้วก็สมาทานกรรมฐาน ตั้งใจไว้ว่า จะนั่งให้ถึงหนึ่งชั่วโมง ก็ตั้งนาฬิกาวางไว้ข้างๆเสร็จแล้วก็สำรวมจิตสำรวมใจภาวนาพุทโธพุทโธไป อันนี้เห็นด้วยตัวเอง นั่งไปสักพักประมาณสักสิบนาที รู้สึกว่าในห้องนี้จะมีตัวอะไร เต็มไปหมด มาเกาะตามตัวตามเข้าจมูกเข้าหูเข้าตาเต็มไปหมด อึดอัดกลัวมันจะเข้าหูกลัวมันจะมันมุดที่ตาเนี่ยยุยิยุยิไปหมดเลย อึดอัดจะคลายสมาธิ จะออก มานึกว่า จิตมันก็นึกไปว่าเออตอนเราเก็บกวาดก็ไม่เจออะไร สงสัยมันจะซุกอยู่ตามหลืบตามซอกนี่แหละ มานั่งนึกคำสมาทานในใจเราตั้งมั่นไว้จะให้ถึงหนึ่งชั่วโมง มันยังไปได้ไม่เท่าไหร่ก็กลัวจะเสียสัจจะตัวเอง มันจะเป็นยังไงก็เป็นก็ทนเอา ตามซอกขาตามรักและตามหูตามจมูกนี่มัน มันมุดยัวเยียไปหมดเลย ก็ตัดสินใจทนเอา น้อมจิตแล้วนึกถึงพุทโธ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  เรียกว่าตัดสินใจตายเป็นตาย ถ้าไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เขาจะแทะจะเหลือแต่กระดูกก็ตาม นึกในใจอย่างนั้นเลยนะ พอนั่งไปต่อไปได้ประมาณสักไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ ที่เขาเคยมุดอยู่ตามหูตามจมูกนี่ มันสงบลงหมดเลย ความที่ว่าคันแป๊บปั๊บยัวเยียไปหมดนี่ มันหายเป็นปิดทิ้งเหมือนไม่เคยมีอะไรมาไต่มาตอมเราเลย พอเห็นอย่างนั้นโอ้ในใจมันเกิดปีติสุขขึ้นมาโอ้เราหลง เขาเล่นงานเราแล้วนี่ เขาทดลองเรา เกือบจะพลาดท่าแล้วเกือบจะเลิกแล้วนึกในใจ พอจิตมันมีความสุข ก็เลยนั่งต่อไปทีนี้มันสว่างเกิดขึ้นในจิตในใจ ตัวเรานี่มันหายไปหมด มันเป็นสุขเหลือเกินโอ้สุข นั่งเรียกว่านั่งยิ้มอยู่ในใจ สว่างทางไหนไม่ต้องมองเรานั่งหลับตาเฉยๆนี่ แต่มันเหมือนดวงตาดวงใหญ่ ตัวเรานี่ไม่เห็นตัวเราเลย แต่มาเห็นสว่างไสวรอบไปหมดทุกทิศทุกทางไม่ต้องหันซ้ายหันขวา รู้สึกว่ามันเห็นอะไรไปหมดเลย ป่าไม้ภูเขาที่เราอยู่น่ะเห็นทุกต้น พอจิตมันเป็นสุขก็นั่งไป จิตมันสงบพุทโธก็คลายลงคลายลง เบาลงแล้วก็หมดไปในที่สุด มีแต่ความสุขนั่งนิ่ง นึกในใจขึ้นมา โอ้ถ้ามันเป็นอย่างนี้ คืนนี้ทั้งคืนเราจะนั่งอยู่อย่างนี้แหละ จิตมันสงบพุทโธก็คลายลงคลายลง เบาลงแล้วก็หมดไปในที่สุด มีแต่ความสุขนั่งนิ่ง นึกในใจขึ้นมา โอ้ถ้ามันเป็นอย่างนี้ คืนนี้ทั้งคืนเราจะนั่งอยู่อย่างนี้แหละ เสียดายความสุขติดเรียกว่าติดสุขก็ว่าได้ พอมันสงบมันมีความสุขก็นั่งด้วยความเพลิดเพลินนั่งนิ่ง ไม่นาน เสียงฟ้าผ่าลงมากลางกระหม่อมเลย เปี้ยง ลงที่กลางกระหม่อม กุฏิทั้งกุฏินี่ยุบลงไปข้างล่างนี่ ความรู้สึกนะนะ ยังไม่ได้ลืมตาขึ้นมา เหมือนกับว่าเราตกลงไปนี่ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบเมตรได้ ยุบลงไปถึงพื้นข้างล่างดังโคมตัวเรานี่สะดุ้ง แต่ยังไม่คลายสมาธิ แต่ในจิตในใจเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องจริง มันกระแทกจนตัวเรานี่สั่นไปหมด พอมานั่งนึกโอ้เราตกลงมาลึก จะมีใครมาช่วยเราได้เนี่ย จิตมันคลายออกจากความสงบข้างในแล้ว มาอยู่กับตัวเรามันกังวล จะมีใครมาช่วยเราได้นี่ มาพิจารณาอย่างนี้ก็ตั้งสติ อย่างมั่นคงแล้วค่อยๆลืมตาขึ้น นั่งอยู่ที่เดิมปกติทุกอย่าง นี่ สิ่งที่เราจะเห็น ที่ได้เคยเห็นมา เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ครูบาอาจารย์แรกๆถึงได้ให้ตั้งเวลา ให้เอากำหนดเวลาก่อน ถ้าจิตใจเรามั่นคงผ่านเวลาไปได้ ทีนี้เราจะนั่งโดยไม่ต้องตั้งเวลา ไม่ต้องอะไรก็ได้ จุดที่จะผ่านต่างๆพอมันสงบนี่ไม่ต้องห่วง มีอะไรอีกหลายอย่างที่เราจะต้องผ่านไป ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย มีจิตใจมั่นคงในการประพฤติปฏิบัติ อย่าได้หวั่นไหวแม้ในเวลาที่เราทำสมาธิ จะมีอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ถึงได้ให้ตั้งเวลา เพื่อจะได้เป็นหลักของสัจจะของเรา เรียกว่าเราจะมีความเพียร มีความมั่นคงแค่ไหน ในการประพฤติปฏิบัติ พอได้เวลาสิบนาทีครึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงที่เราได้ตั้งเอาไว้ ก็ค่อยคลายสมาธิ จะเป็นสุขก็ทน ก็ไม่ต้องเกิน จะเป็นทุกข์ ก็ไม่ ก็ไม่ออกตายเรียกว่าตายเป็นตายยังไม่ถึง นี่แหละ จิตใจผู้บำเพ็ญเพียร ต้องเริ่มจากกัน มีสมาธิ มีสัจจะวาจาในการประพฤติปฏิบัติถึงได้ว่าตั้ง ห้านาทีก็ดี สิบนาทีก็ดี พอจิตมันเป็นสมาธิจิตผ่านการประพฤติปฏิบัติไปแล้วสิ่งต่างๆมันเป็นปกติลงจิตใจสภาวะธรรมของเราสงบลงนี้ ต่อไปเราก็ไม่ต้องตั้งก็ได้ เพราะแรกๆนี่ที่จะต้องตั้งเพราะว่าเราเรานี่ เผลอ กับการสิ่งที่มาล่อมาลวง เพราะฉะนั้นเราถึงต้องตั้งเวลา เพื่อจะได้เน้นย้ำว่าเวลาที่เราตั้งเอาไว้นี่ ถ้ายังไม่ถึง มีใครมาเรียกมาชักชวน เราก็จะไม่ไปตายเป็นตายถ้าหมดเวลาแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง
ฟังคลิปนี้จบแล้ว ถ้าหากอยากติดตามคลิปต่อไป ก็เขียนเข้าที่เพจพระลินสุจิตโต ก็มีคลิปหลายๆคลิป บางคลิปก็พูดเป็นภาษาลาว บางคลิปก็พูดเป็นภาษาไทย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เพจพระลินสุจิตโต